สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเอง ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์ Honda Nova TENA RS คันนี้นะครับ ก็รถคันนี้นะครับก็เป็นรถของ เพื่อนบ้านของครูเนี่ยนะครับคือทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ นะครับก็พี่เจ้าของรถเนี่ยนะครับก็ขับรถผ่านก็เจอยิ้มทักทายกันอยู่บ่อยๆนะครับ แกก็ใช้รถคันนี้ทำเป็นรถพ่วงข้าง นะฮะไว้ใช้ขนของในโรงพยาบาลใน งานส่วนตัวอะไรของแกก็ว่ากันไป ทีนี้เมื่อประมาณสักต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับแกก็เคยมาคุยอยู่ว่าอยากจะเอารถเนี่ยมาให้เช็คให้ตรวจสอบหน่อย เพราะว่าขี่แล้วมันมีอาการแปลกๆนะฮะครูก็ไม่รู้นะว่าไอ้คำว่าอาการแปลกๆคือมันเป็นอย่างไรนะครับก็บอกว่าก็เอามาครับเดี๋ยวให้นักศึกษาแล้วก็ครูเนี่ยจะช่วยดูและตรวจสอบให้ นะครับ แกก็เอารถมาจอดทิ้งไว้เมื่อ วันพฤหัสบดีตอนเช้า นะแต่ทีแรกมาจอดเนี่ยคือครูไม่รู้นะรถใครนะครับเห็นมาจอดอยู่หน้าห้องเรียนครูเนี่ยแหละ พอตอนเย็นวันพฤหัสแกบอกว่าแกลืมแล้วแกเลยเพิ่งมาบอก นะวันนี้ก็เช้าวันศุกร์นะครับก็เลยมาทำคลิปให้ดู รถคันนี้นะครับ แกจะใช้อยู่แถวแถวกระทุ่มแบนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่น้ำกร่อย นะเพราะนั้นจะเจอปัญหาก็คือเรื่องของสนิม โอเคนะก็มีที่มาที่ไปของแต่ละคลิปว่ามันมาอย่างไรนะครับทีเนี้ยพอหลังจากเมื่อช่วงเย็นวันพฤหัสกันมาคุยกับครูเสร็จปุ๊บครูก็เอารถมาตั้งขาคู่แล้วครูก็มาตรวจสอบ นะฮะ สิ่งที่เจอนะครับลำดับแรกเลยก็คือเนี่ยนะครับ คือโซ่มันหย่อน โซ่มันหย่อนคือมองก็เห็นแล้วโซ่มันหย่อนแล้วก็ เป็นโซ่ที่ขาดการหล่อลื่น นะเพราะว่ามีแต่สนิม นะสิ่งที่เห็นต่อไปก็คืออะไรครับยางรองโซ่ตรงเนี้ยมันขาด นะแต่ตรงนี้คือครูไม่แน่ใจนะคือเขาใช้ตัวอะไรมาลองช่วยหรือเปล่าหรือมันเป็นมาลักษณะอย่างนี้อันนี้คือครูไม่แน่ใจ นะครับ นะพวกนี้นะฮะเวลาช่างหรือเวลาครูจะ service เนี่ยจะเจอปัญหาคือน็อตเป็นสนิมเนี่ยมันจะถอดออกยากถ้าฝืนถอดก็คือน็อตมันจะขาดหรือเกลียวรูด เอาตรงเรื่องโซ่สเตอร์ต่อนะครับครูก็มาดูต่อนะครับก็ปรากฏว่า ฟันสเตอร์เนี่ยอย่างแหลมเลย นะครับ ก็ดูไปหลังจากนั้นคือครูก็มาที่ล้อหลัง เนี่ยนะฮะ จะคล้ายๆกับเมื่ออาทิตย์ก่อนที่ครูทำไปคันหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ย นะฮะคันนี้คือลูกปืนเนี่ยนะครับที่เบ้าดุมสเตอร์เนี่ยมันแตกจนหลุดออกมาเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเวลาครูขยับมือครูจับโทรศัพท์อาจจะขยับเนี่ยนะฮะดูท่านดูนะฮะเนี่ย นะฮะ ทีนี้คือครูก็ไม่แน่ใจนะว่าลูกปืนล้อเนี่ยมันจะแตกด้วยหรือเปล่า เนี่ย นะครับ โอเคนะฮะแต่ละจุดเนี่ยนะครับ จะเจอเรื่องของสนิมทั้งนั้น นะฮะ ส่วนข้างหน้า ก็จะเป็นสนิมนะครับแล้วก็ ยางก็ไม่มีดอกนะครับดิสเบรกหน้าไม่มีใช้ นะครับซีลโช้คผุ โช้คไม่ต้องพูดถึงนะครับคือยังไงอย่างนี้ก็รั่วจนไม่น่าจะมีน้ำมันเหลือแล้วนะครับ เนี่ย นะครับให้ดูนะนี่คือไม่ได้เอาเขามาวิพากษ์วิจารณ์นะครับให้ดูเนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ซีลโช้คมันผุมากๆทีนี้เวลาจะถอดเปลี่ยนเวลาจะ service เนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายเยอะ จอดไว้เมื่อวานเนี่ยนะครับดูที่พื้น นะครับ อันนี้อาจจะเกิดจากค้างท่อหรือมีจุดรั่วอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ตรงลูกปืนคอเนี่ยนะครับเมื่อวานตอนครูเข็นมาตั้งขาคู่เนี่ย เนื่องจากว่ารถคันเนี้ยมันเป็นรถพ่วงข้าง นะหลายๆท่านก็รู้นะรถพ่วงข้างเนี่ย เขาจะตีลูกปืนคอให้มันแน่น นะตีลูกปืนคอให้มันแน่นเมื่อวานนะครับตอนครูเข็นมาจะมาตั้งตรงเนี้ย พอเวลาหักเลี้ยวเนี่ยจะได้เสียงก๊อก ก๊อก นะก็คือเข้าใจว่าลูกปืนเนี่ยนะเบ้ามันคงจะแตกแล้วมันคงไม่มีจระบีหรือสารหล่อลื่นเนี่ยนะครับ แต่อย่างว่านะคือมันเป็นรถพ่วงข้างแล้วเขาขับอยู่นะเขาก็คงจะคุ้นมือเคยมือของเขาอยู่นะ โอเคนะประมาณนี้ก่อนนะทีนี้เดี๋ยวหลังจากเสร็จกิจกรรมหน้าเสาธงเสร็จปุ๊บเดี๋ยวครูจะมารื้อดูว่า มันเสียหายเฉพาะแค่ลูกปืนดุมสเตอร์หรือว่าลูกปืนล้อมันแตกด้วยเนี่ยนะครับ โอเคนะครับเนี่ยนะ นะครับหลังจากเข้าแถวเคารพธงชาติเสร็จนะครับก็กลับมาสู่ขั้นตอนการถอด ล้อหลัง TENA มาดูว่ามีอะไรเสียหายบ้างนะครับก็พี่ปุ้ยกับโปเต้ก็มาถอด เราดูที่ ดุมสเตอร์ก่อนนะครับสิ่งที่เจอก็ตามที่ครูแจ้งไปก็คือสเตอร์เนี่ยนะครับฟันแหลมเลยนะครับส่วนตรงเนี้ยเจ้าของรถเขาจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็คือเรื่องของเขานะครับหลายๆครั้งคือครูก็อธิบายให้ทราบ แต่เมื่อวานคุยกันเนี่ยเจ้าของเขาบอกเลยให้เปลี่ยน เสร็จแล้วมาดูครับลูกปืนดุมสเตอร์เนี่ยนะครับแตกเนี่ยนะฮะพี่ปุ้ยกับโปเต้ถอดมาเนี่ยท่านเห็นลังมันไหมครับกับเม็ดลูกปืนเนี่ยหลุดกระจายหมดเลย เนี่ย นะครับ ซีลก็ไม่เหลือ
ซีลหลุดมาก่อนอยู่แล้ว
โอเคนะครับคือถึงบอกว่ามีรถเนี่ยคืออย่าใช้อย่างเดียวคือตรวจสอบ สังเกตอาการมันด้วยว่ามันผิดปกติไหมมันเสียน้อยก็รีบแก้ไขถ้าปล่อยไว้มันจะเสียเยอะนะครับ ทีนี้มาดูที่ลูกปืนที่ดุมล้อ ท่านเห็นไหมครับเนี่ย มันเสียไปนานจนมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอยู่หน้างานนะครับ จริงๆอย่างเงี้ยมันควรจะเปลี่ยนดุมล้อใหม่ แต่บางคนนะครับก็ยังเข้ามาคอมเมนต์อีกว่าทำไมฮะเอากระป๋องแคนทั้งหลายเนี่ยเอามาตัดแล้วมาลองคือครูก็บอกว่าไอ้พวกเนี้ยถ้าคุณรู้ครูก็รู้ แต่มันจะใช้พวกกระป๋องแคนได้เนี่ยคือต่อเมื่อมันรุนหรือมันหลวมแค่นิดเดียวแต่ในกรณีอย่างเงี้ยท่านดูเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย หน้างานของคุณน่ะครูก็บอกคือครูยังไม่ไปยุ่งกับคุณเลยคุณก็พิจารณาเอาแต่นี่มันหน้างานครูนี่อย่างนี้เห็นป่ะครับ เนี่ยมันหลวมขนาดนี้เลยนะครับ แล้วครูไม่รู้เหรอว่าเขามีลูกปืน oversize ขายก็บอกไงว่าคุณรู้ครูก็รู้ แต่ลูกปืน oversize เนี่ยมันจะมีไซส์ขนาดนี้หรือเปล่า เอ้าแล้วทำไมครูไม่เอาไปส่งโรงกลึงให้เขากลึงออกแล้วก็ตีบูใส่เข้าไปก็คุณรู้ครูก็รู้ แต่เวลาไปทำเนี่ยมันต้องเดินทางมันมีค่าใช้จ่ายเกิดสมมุตินะครับโรงกลึงเขาทำเนี่ยแล้วค่าใช้จ่ายมันแพงเนี่ย เพราะมันใกล้เคียงกับการเปลี่ยนดุมใหม่ขึ้นล้อใหม่อย่างเงี้ย คุณก็จะมาคอมเมนต์อีกทำไมไม่พิจารณาให้ดีก่อนสักแต่ว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างเดียว นะ ผมเป็นถึงครูบาอาจารย์แล้วนะครับนะผมไม่ได้จับฉลากเข้ามาเป็นครู ความรู้ประสบการณ์ผมก็มีผมก็พิจารณาเป็นกรณีเป็นกรณีไป นะไม่ได้ไปดูถูกความคิดของท่านท่านแนะนำได้ครูลองทำอย่างนี้ลองอย่างนี้ก่อน นะครับครูก็จะตอบกลับไปแบบสุภาพว่าอ๋อในกรณีอย่างนี้นะครับมันสึกเยอะครับ แถวเนี้ยโรงกลึงเขาไม่รับทำเพราะมันเป็นงานเล็กๆมันเสียเวลาเขาอะไรประมาณอย่างนี้ นะ เนี่ยชัดเจนนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ฝากไว้นะครับท่านที่มีรถใช้เนี่ยเราใช้งานผิดประเภทเนี่ยใช้อย่างสมบุกสมบันเนี่ยนะครับ พอเวลามันมีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยเวลาจะแก้ไขเนี่ยมันกลับสู่สภาพเดิมไม่ได้ นะเราก็ทำให้ตามสภาพของท่านบางคนก็ไม่เข้าใจบอกไม่มีฝีมือ นะครับ ฝีมือครูพอมีครับ นะแต่ฝีปากเนี่ยครูสู้พวกเกรียนไม่ได้เลยนะก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ